เอาเต้นยกหน่อยเร็วเอายกมือหน่อยยกมือยกมือ อ่ะ เอาลูกหลานสนุกเต็มที่ลูก เอายกยกยกลูกยก ยกสนุกสนุกลูกวันนี้วันเด็ก วันของหนู วันของเยาวชนแห่งชาติก็กราบขอประทานอภัยท่านผู้เดินทางไปมาด้วยนะครับพอดีจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ขอกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ เอ้าโย ฮะ อ้าว เพลงใหม่มาแล้วเตรียมตัวให้พร้อม เอ้า one two เออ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  อ่ะเออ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  เออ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  ไปแลกเดี๋ยวป้อมแบงค์20แสน เอา ขอแขนหน่อยขอแขนหน่อย เอาโยกหน่อยโยกแรงๆลูกโยกแรงๆ ขอเสียงวัยรุ่นสายย่อหน่อยเร็ว ระวังรถนะครับระวังรถนะครับก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ อ้าวซองพร้อมยังเนาะซองเราอยู่ไหนเนาะซองมาแล้วลูก เอาอีกหนึ่งเพลงจ้าหนึ่งเพลงจ้า อีกหนึ่งเพลงจ้า เอาหนูแจกเลยลูกแจกเลยลูกแจกหนูรับซองแล้วหนูไปเอาขนมเลยนะลูกนะ
ยกขบวน
รับซองแล้วไปเอาขนมเลยลูก
5 จังหวัดครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วไทยของเหล่าผู้ประกอบการที่ได้รับมาตร
ระวังนะครับระวังรถ
หรือ Amazing Thailand Safety
เอาไปเลยไปเลยให้พี่
Administration
กราบขอประทานอภัย